ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน สวัสดีค่ะพระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่ห้าและข้อที่เจ็ดบันทึกว่าบุคคลผู้ใดมีใจอ่อนโยนผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก บุคคลผู้ใดมีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับพระกรุณาตอบพระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะข้อคิดก็คือว่าบุคคลที่เป็นสุขอ่ะเขาจะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้างประการที่หนึ่งก็คือว่าจะต้องเป็นบุคคลที่มีใจอ่อนโยนอ่ะเราจะต้องเป็นคนที่มีใจอ่อนโยนนะคะอ่อนโยนกับผู้คนรอบข้างอ่อนโยนกับผู้อื่นและที่สำคัญก็คือว่าคุณจะต้องเรียนรู้ในการที่จะอ่อนโยนกับตัวเองด้วยนะหลายครั้งบางคนเนี่ยอ่อนโยนกับคนอื่นแต่ว่าแข็งกระด้างกับตัวเองการอ่อนโยนกับตัวเองก็คือว่าการพูดถึงตัวเองในแง่บวกการเรียนรู้ในการที่จะให้กำลังใจกับตัวเองนะคะแล้วก็ในประการที่สองก็คือว่าจะต้องเป็นบุคคลที่มีใจกรุณาต่อผู้อื่นคนที่มีใจกรุณาคนที่มีความเมตตาต่อผู้อื่นเนี่ยเราทำกับมนุษย์อย่างไรพระเจ้าเองจะทำกับเราอย่างนั้นเมื่อเราสำแดงความกรุณาออกไปพระเจ้าจะสำแดงพระกรุณาของพระเจ้าในชีวิตของเราและนี่เป็นเหตุทำให้เราได้มีความสุขนะคะเรามาอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าสำหรับพระวจนะเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่เป็นสุขพระเจ้าต้องการให้เราเป็นบุคคลนั้นโดยการที่สอนให้เราอ่ะมีใจอ่อนโยนเราจะอ่อนโยนเราจะอ่อนสุภาพต่อผู้คนรอบข้างและมากไปกว่านั้นตัวเราก็จะอ่อนโยนกับตัวเองด้วยพูดดีกับตัวเองคิดดีกับตัวเองให้กำลังใจกับตัวเองและขอให้เราจะเป็นบุคคลที่มีใจกรุณาใจเมตตาใจปราณีซึ่งเป็นหัวใจเดียวกันกับพระเจ้าพระบิดาแล้วก็พระเยซูคริสต์เพราะว่าเมื่อข้าพระองค์ได้กระทำสิ่งเหล่านี้ข้าพระองค์กรุณาใครพระเจ้าก็จะเทพระกรุณาของพระเจ้าในชีวิตของข้าพระองค์เช่นเดียวกันขอพระวจนะของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของข้าพระองค์และในพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนเราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ